สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้เนาะเฮาสิได้มอบรถนะจ๊ะให้กับน้องนะคะมื้อนี้น้องเดินทางมาน้องเป็นคนจังหวัดหยังค่ะ
จังหวัดอุบลครับ
เป็นคนจังหวัดอุบลแถบอีสานคือกันนะคะ
Okay.
อายุจักปีคะ
อายุ25ครับผม
25 ปีเฮ็ดอาชีพหยังอยู่คะ
ทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงานนะคะ อายุงานล่ะ
5 เดือนครับ
5 เดือนนะคะ อายุ25 ปีเฮ็ดอาชีพโรงงาน อายุงาน5 เดือนนะคะ แล้วมื้อนี้น่ะได้รับโปรโมชั่นอีหยังเอ่ย
ได้ฟรีดาวน์ครับ
ได้ฟรีดาวน์
กับรับเงินกลับบ้านครับ
แถมเงินกลับบ้านอีกนะคะฟรีดาวน์แถมเงินกลับบ้านนะคะพี่ก็อยากให้น้องแนะนำหมู่แหน่เพื่อแบบผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะมาออกรถกับที่นี่แนะนำจักหน่อย
ถ้าใครอยากออกรถก็มานี่นะครับไอ้บริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลส์ครับ อนุมัติง่ายครับ ออกไวครับ
ค่ะ โอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุข เดี๋ยวช่วงสงกรานต์กลับบ้านบ่
บ่ได้กลับครับ
อ๋อ นึกว่ากลับสิกลับนำบ่แม่นหยังทางเดียวกันนะคะสิกลับนำเนาะโอเคก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้มีความสุขกับการใช้รถเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไว้วางใจบริษัทซุปเปอร์มอเตอร์เซลนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ